สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Monster Survivor Shoot and Run นะตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมที่เราจะต้องรับบทบาทในการ Survivor นะครับในการที่เราจะต้องปกป้อง รถไฟนะของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเกมนี้เนี่ยให้เราเล่นกันยังไงฮะ อันนี้คืออะไรครับนี่ มารถไฟเราเริ่มออกแล้วครับ มาดูกันว่าเราจะต่อสู้กันยังไง ตรงนี้จะเป็นการยิงอันนี้จะเป็นบอสเหรอเราเลื่อนได้นะครับ นี่แล้วก็เลื่อนได้นะแบบนี่ฮะเลื่อนปืนด้านซ้ายนะทุกคนแบบยิงสกัดไม่ให้ monster เข้ามาอุ้ยอันนี้ผ่านง่ายไปหรือเปล่า มาถึง ชานชาลาอ๋อประมาณนี้ มีอัปเกรดด้วย อ๋อ มีอัปเกรดอ๋ออัปเกรดอาวุธปืนต่างๆโอ้ไม่ธรรมดานะโอเค มาอ๋อมันเลือกได้นะว่าจะเป็นยังไงเนาะมาชานชาลาต่อไปฮะ โอ้ยมาแล้วอ๋อคือไอ้ตัวข้างบนน่ะมันจะเป็น NPC ที่ช่วยเรานะ มีหลบด้วยนะ มีหลบด้วยนะครับว่า monster มาข้างบนอะไรเงี้ยเขาโดดออกมาเฮ้ยเกมไม่ธรรมดานะเขาเก็บรายละเอียดไปดีฮะแล้วตรงนี้เราเจอบอสแล้วครับผมอุ้ยบอสเป็นแมงมุมแล้วตรงนี้เราโดนโจมตีจากไอ้ตัว monster ข้างหลังอุ้ยอุ้ยยังไงก่อนเพื่อนยิงช่วยหน่อยโอ้ยอุ้ยเรายังไงฮะเลือดบอสเหลือเยอะมาก บอสถอยไปแล้ว โอ้โห เกือบพัง เกือบตุยเย่เหมือนกันนะมาดูการอัปเกรดกันก่อนฮะอัปเกรดเนี่ยน่าจะเป็น damage กับ เป็นรถไฟอะไรอย่างงี้ป่ะ อันนี้เดี๋ยวเราลอง up level ตัว ปืนก่อนครับมาอัพแหละ มาลองลุยกันอีกรอบไหม Double bullet นะครับอ๋ออันนี้มันเป็นปืนที่เราเลือกไปใช่ไหม อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะอันที่3นะน่าจะเป็นการยิงทะลุหรือเปล่าฮะ มาแล้วมาแล้วโอ้ยังไงก่อนยังไงก่อนโอ้รอบนี้ถึกมากจะยิงยังไงตายก่อน โอ้โหอ๋อมีคนใช้บาซูก้ามาช่วย โอเค ยิงก่อนนะโอ้ยแล้วไง monster เราผ่านไหมเนี่ยผ่านไหม อ๋อโอเคเข้าชานชาลาได้ มีการอัปเกรดนะ Attack Speed Boost นะครับ มาอันนี้ Attack Speed Boost น่าจะเป็นความเร็วของลูกกระสุนแน่นอนนะตามชื่อ แต่ยังไงก่อนเขามาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้วยิงก่อนยิงก่อนอย่าให้เขาเข้ามาใกล้เราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแมงมุมพ่นพิษนะ แอบยิงยากอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันค่อนข้างลื่นนะ โอเคชั้นชนะที่2ฮะ ก็อันนี้เป็นตังใช่ไหม มีอัปเกรดนะ อ่ะอัปเกรดรถไฟไปแล้วครับ ตัวนี้เราจะใช้ปืนพวกนี้ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเรามีตังครบใช่ไหม ประมาณนั้นนะโอเค ตัวนี้เราก็น่าจะลุยกันนะ เราลองเป็น3แฉกดูไหมทุกคนหรือเป็น double นะลองเป็น double นะเป็นกระสุนคู่ดู โอเคเราโบกมือ bye bye ฮะส่วนเราต้อง มา survivor กันต่อ ยิงก่อนฮะไอตัวที่มันมาข้างบนเนี่ยมันปล่อย ไอ้นี่ใส่เรา ถ้าเราสามารถสกัดมันได้ตั้งแต่มันอยู่ไกลๆเนี่ยจะดีมากครับแล้วตรงนี้เราโดนสะเก็ดลูกกระสุนนะ โอเค Attack Boost ฮะอันนี้เพิ่ม damage อันนี้เป็น อันตะกี้เป็น multi-shot นะครับเหมือนจะเป็นลูกกระสุนเบิ้ลๆอะไรเงี้ยแหละ มันเป็นรูปที่ลูกกระสุนมันพุ่งออกมาเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยโอ้ยยังไงก่อนอะไรอยู่นะครับ โอ้ยอันตรายมาก โอเค แต่ชั้นชนะที่2เนี่ยเราก็รอดมาได้โอ้โห เกือบตุยเย่เหมือนกัน แม่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Monster Survivor นะ Shooter and Run นะครับก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เล่นค่อนข้างสนุกนะติดแค่ว่าโฆษณาเขาเยอะไปหน่อยนะครับอาจจะต้องremove ad ออกนะทุกคน ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมฮะเสียงกลับมาปกติแล้วนะครับ หายแบบหายป่วยแล้วนะน่าจะมีเวลาอัดคลิปให้ยาวๆฮะ